พักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีคุยตามนะครับชมบกิจบุคคลวันฟารุยวันนี้กับมื้ยชุดท้ายเดือดน้องเนาะเอาก่าวกระจาขับบ้านและะน้วมาในก็ไนด้หลังจากมาลัดแต่รัศวาตัวนี้เอาก่าไปรัดศวาไปมอยบนไกลขวาที่เราพบเมื่อวานเอาไปรุ่น,นไปเชียร์กันพี่น้องว่าเอาจีพบพบร้อมมาในบ่ไปลุยกันเลย <laughs> uh, lúc cái bà này nội Lúc gai bà. Uh, bà, lúc cái bà. ไปดูใก่ป่าตัวนึง,งนกันเ้ยไล่หัวแถวประเทศดูตัวนี้ไก่้ป่าแต่เฮาล้อมาเนี่เฮากะเฮากั <c oughs> ากพอลุไก่ป่าน้อยตัวนึงครับพี่น้องอทางเลยจะได้ลงระเบิดนี่จะได้ลงป่าแล้วเด้อวันนี้เด้อยักไปลายทางใดระเบิดนี่ หมดไปหมดไม่ถึงบนหกหมดเลย่ากรได้ไก่ป่าหน้อยตันึงหลงป่าแล้วพี่น้อยกว่าน,นี้จักทางไปแล้วหลงเอื้อเอื้อเลยทางได้เลยนี่หล,หล,ลงหล,ลงอยู่ป่าญับพันเดอเอลาะไปเชิงนี่ เข็มทิพย์ก็ไม่เอาลุยไก่ป่าหันขึ้นทิพย์แค่ิพหน่อยอยู่ทางฝ่าโฮยเราเจาไปจอบอยิงไก่ป่าก่อนวันิได้ยิงม,มันแล้วบ่กหลุนไปลำกันได้ี่น้องน่นนะ มานี่เฮากัพอแต่ใกล้ป้าไว้แต่เึงนะพี่น้องแล้วก็เฮากัยังบ่พบบ่พอยังอยู่เราใกล้ป้าก็หันอยู่แต่เฮาไปฮอดมันมันมิดใกล้ป้าก็ได้เฮาไปฮอดมันเราประจานแล้วก็สิได้เลาะมือแล้วบัดนี้หานี่าะมือหาที่พักน้อเพราะทุกคนมากันหมดแล้วบ่ทางทิมานเฮาก็ได้ ต่อรุนน้ำกันต่ออีกสามฮอดบอร์ดนะตามเพ่ยี่น้องเลย Những cái tóc là ngon. A carbo hoa hết luôn. Qua nhu cầu kêu hoa hết luôn. Tóc là ngon kỳ tóc là hết ngon hoa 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 hết ngon hết ngon hoa hết ngon hoa hào huyền này, này tải thằng này đấy nó tải na bao ừ, à <laughs> hào huyền to hào huyền này thằng này bao Cây cả tốt nó ๘ cả hào huyền với nó người มวยตาหาสายหน้าแหละไก่นะเขากะสิะได้หายิงเลาะมือได้ป่ะนี่ว่าหากินข้าวกินกน้ำแล้วเขาก็สิได้ลงเมืองบ้านเลยความาป่ามันีก็เป็นมือที่สามแล้วนะเขากะหายิงเลาะมือก่อนเห็นหมูทาหกินขา้าวเอาโหอคตดทับพี่น้องเลยห้า พอไก่ทันึงยิงเขได้ที่ไำมรัระองห้วก็ขึ้นมือนลห้วยนวันนี้กับพ่อหมูแต่ไม่ใสิพร่ได้บอดนนี้คอยก็ได้มาหอดบอดนะขุดกาบง้อยถึงงานเอามาครบกละวบอกรืว่ามีพลอในตะลามาโอ ผ่านใหม่ไปก็มาเลยเพือ่อได้ไก่นี่ใช่ผ่านใหม่แล้วผ่านใหม่ก็ทานอาหารหนึ่ง,งขา้าวแล้วอ็จะผ่านเพชรได้นี่เนาะไก่เฮาก็ได้คือกา้านพี่น้องเอ้ยไก่ก็ได้เฮาไลาค่คุบมาเด้วมีหลายแล้วเฮาเห่าก็หาให้อยู่ให้กินกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย เขาเล้วกอได้มือไันเล,ล่มา,เลามานี่ใกล้อตัวหนึ่งทางเบาใหม่คนน,นี่ก็เป็นจำหาง,งิงเนาะน,นี่ก็ได้กวานนั้นอีหละจำหาง,งิงคือมือนะอักงานกะพาเดียวเด็กเขาก่อนเลย อลอกแล้วก็เอาก็มาจี้ไว่น้องไก่อะไรเท่าเรนเรนอยู่มันก็มาจี้ก้อนบาหนี่จี้ปิ้งช้ำล่าไว้หมุฟะเขาอยู่แต่บ้าน มดแม่เราพี่น้องไก่เนี่ครัมดแม่มดตัวนี้ไก่ฟ่ามดลายนะฮะพักมีแต่ลูกเจ้าเลยครักนะเขได้ชื่อน้ำลายดิเขาเชื่อน้ำาเีชื่อลายเขาชื่อทับไลยพักเราะเก็บเจลเิละพักไก่ก่อนจะตีพักได้เอง มีเาเลยซื้อมืน้แล้วน้ำเพิ่ซื้อลายก็ได้อันนี้ได้สดทุกคนะกินเพอยู่ได้ยู่เพกินนะอิ่มละกชอบมือหน้ากินไหมที่นี่เันก็ชอบเทิร์นเนาะุบได้กระเด็ักมีเต้นวกเยมันเตอเปนยงวเรียบร้อยแล้วนี่ก็ เอายาสาใม่ได้จำยาใช่ฮาวแชมเปญไก่ไก่ฮาวมาแลวเด้อโหมมาเลอ ตัวได้เติบซี่นั่นก็ rồi แม่ตับน่ะ nào คนมันมีการเนาะโจหึให้มันเอาล่ะ khác đấy แล้วก็ ่ละเอ้าวจากเฮาโคแล้วเฮาก็สิได้ปิป้งชำลาไว้พี่น้องไว้เมื่อตอนเขอาอยู่บ้านไก่ก็ได้ไก่แตัวนึงทำมาใไม้เพิ่นยิงเอาทำมาใไม้เพิ่นก็โคมาแกงอยู่พี่น้องอันนี้แกงนกนกคอเน้องแกงข้อแกงนกคอนี่ก็ปิ้งไก่ ทงานเราก็ได้เก uh. ouais. ็บเครื่องเก็บของแล้วเรียบร้อยพอนะครับยังเฮาวเหังเก็บไม่นอนเสร็จแล้วเก็บเลยดิห้าวจะเก็บเครื่องก่อนเฮาทางแกงเฮาเดี๋ยวว่าจังไรกดแล้ววะกดกระตีเห็บห้อยน้องมาปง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 ทางแกงเฮาก็ชุบกระตีเห็บห้อยบังทำงานเอาปงเลย เกงนกโคเฉับเพี Please, like like <Ill> <ado> ่น้องมามาปนี้โอ้แนง่ี้คนดี้พี่น้องกินข้าวนำกัดมาหนึกินข้าวแล้วก็ผากันเมื่อได้มาหนึ่ข้าวยายให้ข้าวปนข้าวเช้าครับผูนักจางเมื่อนใหดู้ดคเม่จะปน

ข้ากนข้าวกินน้ำแล้วก็มาเบิ้งเคืงเงคองเขานี่ว้าวจะได้น้อยแลายชำเลคือเพื่ปั่นคือปปั่นปั่นได้บนี่้โหหัดทั้งเม็ดบนี่ไได้ หักเลยมาตอนนั้นไงเนอะจากในปั่นอย่างเง้ยได้ลายพอดนะลายก็มาบุดลายไปกันจ้ะแล้วอันนี้เลยกระปัดนี่เนาะครับตรงนี้เลยนี่ผู้ปั้นเลย ผู้ปั่นได้เพื่อน้อยกับปั่นการเกินพี่น้องเลยตัวนี้เนี่ยมันน้อยกับโมงนะโอเคแล้วเรียบร้อยบาน้เลอกเอามาหนิสามอันนี้จะได้กองเลิกเอาเอาบาน้เดี๋ยวก็าจะได้เอามาหนิเอาเพื่ออามันมาหนิเชื่อติดเข้าเลยค่ะเป็นเอาก้อนนี่ ได้ผู้เราชับนี้เราพป่น้องเอ้ยผู้นึงนก็ได้ได้วิลไลมาเท่นี้ก็ได้ผู้เราน้อยผู้เราน้อยกับเพีงปั่นกันกินอาส <นะ S 1> ำหรับคลิปนี้ก็สนะิ้จบจบเพียงเท่านี้นะฝากติดตามชมในคลิปต่อไปขอขอบใจลาย